ใครในที่นี้อยากประสบความสำเร็จบ้างคะ และใครในที่นี้เคยคิดว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีอะไรที่แตกต่างจากเรานะ พวกเขาโชคดี พวกเขามีพรสวรรค์ พวกเขามีความรู้ พวกเขามีความสามารถพิเศษ พวกเขาฝึกฝนมาอย่างยอดเยี่ยม หรือพวกเขามียีนอะไรสักอย่างที่เหนือกว่าคนทั่วไปเหรอ หรือว่าอย่างอื่น เปล่าเลยค่ะ สิ่งที่พวกเขามีคือความแข็งแกร่งทางจิตใจเท่านั้นเอง ความสำเร็จและความล้มเหลวของคนล้วนมีจุดเริ่มต้นที่จิตใจ จิตใจที่อ่อนแอย่อมนำเราไปสู่ความล้มเหลว และจิตใจที่แข็งแกร่งย่อมนำเราไปสู่ความสำเร็จ ดังคำกล่าวที่ว่า ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตาม ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นจากความแข็งแกร่งทางจิตใจ ถึงคุณจะมีความรู้ ความสามารถ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอย่างไร แต่ถ้าจิตใจของคุณน่ะไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับความสำเร็จ สักวันหนึ่ง เวลาไม่มีใครเคียงข้าง คุณก็จะล้มเหลวอยู่ดี ความแข็งแกร่งทางจิตใจไม่ใช่สิ่งที่มีติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะฝึกฝนความแข็งแกร่ง สักวันหนึ่ง คุณก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน สวัสดีค่ะ